ค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอทำปากตากระพริบ ตัวละครเวลามีเสียงพูดมันก็ต้องมีปากปฏิกิริยาเคลื่อนไหวไปด้วยเนาะ เดี๋ยวกรรมการเขาจะว่ามีเสียงแล้วทำไมไม่เห็นตัวละครปากกระพริบเลย ตาไม่กระพริบเลย ค่ะ วันนี้เครื่องมือที่เราใช้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็จะมี Line Tool Selection Tool นะคะ ในการดัด แล้วก็วงกลมแค่นั้นนะคะ ก็มีลงสีนิดหน่อยกล่องสี อ่ะ layer แรกเราก็ลุยกันเลย layer แรกก็จะเป็นตา ตาหนึ่งก็ได้นะคะ เพราะว่าตามันมันมีสอง สองตา เอางี้วาดรวมกันเลยทั้งสองตา เพราะว่าการกำหนดเคลื่อนไหวมันจะได้ง่าย ทำเป็นตาโตตาเล็ก ซูมอยู่ที่ระยะสองร้อย เอา Line Tool มาวาดก่อนเลยค่ะ วาดตรงแบบนี้แหละ ตรงๆง่ายๆ อ้าว ทำไมไม่มา อ๋อ พอดีสีเส้นเป็นสีขาว กำหนดใหม่ วาดใหม่นะคะ นาน เห็นไหม ดัด ทีนี้ดัด เหมือนเดิมค่ะ เหมือนกับวาดภูเขาแหละ นี้ก็ดัด ลบออกนะคะ อ้าว ทำเส้นมันดูขาดขาดแล้ว ลบออกแล้วก็วาดใหม่ หรือว่าขยายใหญ่เกินไป อ่า เห็นไหมคะ ตาของคนเรา แล้วจากนั้นก็วาดตาดำข้างใน เอาวงกลมมาวาดเลยก็ได้ค่ะ ง่ายๆ ที่จริง ที่จริงแล้ว ถ้าเกิดวาดวงกลมมันก็ต้องเป็นกดชิปนะคะ กดชิป เพราะว่า นั่น เห็นไหมคะ สังเกตเห็นไหม เพราะว่าถ้าไม่กดชิป มันก็ดูแตกต่างง่ายๆ เวลาขยาย มันจะดูไม่ได้สัดส่วน ไหนลองไม่กดดู เห็นไหมคะ มันจะออกตามที่เราต้องการจะวาดเลย เราก็กดชิปค้างเอาไว้ อ่า หลังจากนั้นก็จัดค่ะ ตาของคนเรามันก็จะมีดวงตาข้างในอีก เป็นสีขาวเล็กๆ เขาเรียกว่าดวงตาไหมหรือว่าอะไร อ่ะ กำหนดให้เป็นสีขาวค่ะ สีขาว สีของมันจะเป็นสีขาว อ่ะ เห็นไหมคะ เอาแค่นี้ก็ได้ ง่ายๆ วาดหางตานิดนึงไหมคะ เอาหางตานิดนึงเนาะ หรือยังไง ดัด แค่นี้ก็ได้แล้ว ก็ทาสีให้เป็นสีดำ น่ะ เห็นไหมคะ หลังจากนั้นก็ทำการ Copy ง่ายๆเลย แค่นี้ อ่า เห็นสังเกตไหมคะว่ามันจะมีเส้นอะไรโผล่ขึ้นมา ก็เส้นที่เราวาดไปเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วเราไม่ใช้มัน เรายังไม่ลบออก แล้วก็คลิกที่ layer ตา แล้วก็ทำการ Control Copy Control C Control V แค่นั้นเสร็จสรรพเรียบร้อย แต่ว่าเราก็จะวาดดวงตาใหม่อยู่นะ เพราะว่าให้มันดูแตกต่างนิดนึง ถ้าเกิดว่าจะวาดแบบเดียวกันเลย มัน มันก็ดูไม่แตกต่าง คนเราดูง่ายๆนะคะ ก็คือคนเราก็จะมีดวงตา การ การวาดภาพดวงตาเป็นหน้าต่าง อ่ะ เส้นสีขาวกำหนดใหม่ ก็มีตกดัดนิดนึง อ่า ทาสีดำลงไป อ้าว ทำไมสีไม่มา น่ะ สังเกตเห็นไหม มันก็เป็นสีขาวเมื่อกี้ ทีนี้เราก็ทำให้เป็นสีดำ เทลงไป แค่นั้นก็ดูสวยละ อ่ะ ตกแต่งหางตาด้านนี้ด้วย ก็มาดัด แล้วคุณก็เทสี ตอนนี้ตาอยู่ใน layer เดียวกันอยู่ อ่า โอเค เราก็จะทำตาให้เป็น symbol กดอะไร กด เอฟ แปด ง่ายๆ แล้วก็พิมพ์คำว่าตา ไม่พิมพ์ก็ได้ ถ้าคุณ โอเค เข้าใจ layer ต่อมา เปิดขึ้นมาเลยค่ะ new layer insert layer นะคะ ขออภัย ก็วาดปาก เอาง่ายๆ ปากการ์ตูน มันไม่รายละเอียดมากอีกแล้ว ก็เส้นเหมือนเดิม แล้วก็มา selection tool ดัด ดัด ตกแต่ง ดัด ให้มันได้ทรง หลังจากนั้นก็เหมือนเดิม เอาเส้นมาวาดเหมือนเดิม อ่า เห็นไหมคะ ก็จะมี ลิ้นอยู่ข้างใน ก็เอาง่ายๆ แบบนี้แหละ แล้วก็ดัด ทาเป็นสีแดง ปากก็จะ ไอ้ลิ้นก็จะเป็นสีแดง ทาสีลงไปค่ะ ข้างในก็จะเป็นสีอ่อนๆนิดนึง ตัวนี้นะคะ อ่า โอเคไหม บางครั้งก็ จะมีการลงสี สีข้างในตา <laughs> ตอนนี้เห็นไหมคะ มันไม่เท เพราะว่าเราอยู่ใน layer ไม่ใช่ layer ของมันละ มันก็ไม่เทให้ เราก็มาตรงนี้ แล้วมันก็เป็น symbol แล้ว ถ้าเกิดว่าจะตกแต่งก็ double click เข้าไป น่า เห็นไหมน่ะ สามารถเทสีได้ อันนี้ก็เท เทลงไป มองว่ามันสวยแล้วกันนะคะ อ่า สังเกตเห็นไหม ชื่อ ชื่อ symbol ก็จะเป็นตา ปากเราก็จะทำเหมือนกัน ลืมเปลี่ยนชื่อ layer เป็นปาก หลังจากนั้นก็คลิกที่ layer ของปากแล้วก็ เอฟ แปด ค่ะ ทำเป็น symbol ไม่ทำก็ได้ แต่ว่ามันจะ มันจะยากเวลาคุณ คุณทำการเคลื่อนไหว มันจะดูไม่เป็นสัดส่วน สมมติว่าคุณ คุณไม่แยก layer ตากับปากอยู่ด้วยกัน มันก็เคลื่อนไหวได้ แต่ มันจะ ควบคุมยาก หลังจากนั้นก็เข้าไปที่ layer ปาก มาแล้ว ไปที่เฟรมที่สิบ กด เอฟ หก ตอนแรกปากอยู่ในลักษณะนี้ใช่ไหม เราก็ลอง ลองดูว่า อ่า ขยายให้มันใหญ่ขึ้น มันพูด สมมติว่าอยาก ไม่อยากให้มันขยายเป็นสัดส่วน อยากให้มันขยาย เหมือนกับว่าให้มันสูงขึ้น ไม่ต้องออกทุกด้าน แล้วก็ เนี่ย เห็นสังเกตเห็นวงกลมสีขาวตรงนี้ไหมคะ ก็ลากมาตรงนี้ ลองดู เห็นไหม มันจะสูงขึ้น มันจะไม่ ไม่ขยายออกเลย มาที่เฟรมที่ ยี่สิบ ก็ เอฟ หก เอฟ หก ก็เป็นลักษณะการ insert keyframe อ่า ประโยคนี้มันอาจจะพูด พูดคำที่ไม่ต้องอ้า อ้าปากกว้าง กว้างมากแล้วก็ ทำการย่อลง น่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเกิดว่าใน ในวิดีโอนี้การ์ตูนมันพูดพูดนานเราก็กำหนดอีก ให้มันดูแตกต่างเหมือนกับว่ามันอ้าปากมันปากมันขยับ เอฟ หก อีก ก็ย่อลงก็ได้ กดชิปแล้วก็ย่อ อย่างนี้ก็ได้ ลองเคลื่อนไหวดู เอฟ หก เหมือนเดิม อาจจะมี ก็แล้วแต่ว่าเราจะกำหนดให้มันเป็นยังไง เอฟ หก เหมือนเดิม ขยายให้มันดูแตกต่าง น่ะ เห็นไหมคะ หลังจากนั้นก็มาที่ลูกกระตา ก็เข้าไปข้างใน เอฟ ห้า ลองดู F เอฟ หก ขออภัยค่ะ เอฟ หก น่ะ เห็นไหมคะ เอฟ หก บางครั้งการ์ตูนมันมันดีใจ มันก็จะตาโตหน่อย พี่บอยพอได้ไหม <laughs>
โอเค
ก็ เอฟ หก ก็ ตาก็ไม่ต้องขยับบ่อยก็ได้ค่ะ เหมือนกับเราแหละ ก็นานๆครั้งขยับ ก็กำหนด ก็ถ้าเกิดว่ามันขยับทั้งปากทั้งตามันก็ ก็ดูไม่เป็นธรรมชาติ อ่า ขยับเฟรมออกไปอีกก็ได้ค่ะ มาคลิกที่เฟรมนี้แล้วกด เอฟ ห้า ไป ให้มันดูยืด ยืด ยืดเฟรมออกไปอีก เราก็ลอง Control Enter ดูค่ะ
อืมอ่า
ที่จริงมันก็ต้องมีวาดเป็นหน้าการ์ตูนด้วยเนาะ เดี๋ยววาด
เราเฉพาะส่วนที่ขยับ
ฮะ
เราเฉพาะส่วนที่ขยับ
ค่ะ
เออเดินหน้าไปขึ้นมาไงโอเค
โอเคไหมคะพี่
อ่า
ได้บ่ ได้อยู่หรอกเนาะ
แทรกเสียงทำยังไงนะครับ
เสียงบ่ค่ะ เสียงก็มาที่ หรือว่าจะเอาวิดีโอไหม <laughs> หรือว่าจะอัดเป็นอันเสียงตั้งหากบ่หรือตั้งไหน
ฮะ เออแยกคลิปก็ได้
ค่ะ ตอนนี้ปากตาขยับก็
ผ่าน จบ
จบแล้วค่ะ
โอเค
ง่ายๆเนาะ
ได้
แล้วก็ คนเดินเวลาเดินเหมือนกับว่ามันมันเดินเข้ามา มันเดินเข้ามาเราก็ให้มันอยู่เฉยๆ แต่ว่าเราเราขยาย ขยายมันให้มันใหญ่ขึ้น ตอนแรกมันดูเล็กๆ มันก็ว่ามันจะเดินออกมาทะลุหน้าจอ เราก็ขยาย ขยายฉากขยายตัวมันให้ใหญ่ขึ้น ระยะมันก็ดูเหมือนกับว่ามันมาใกล้เราประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยอัดกัน ตอนนี้เป็น คลิปปากตาขยับก็จบลงแล้วนะคะ